สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนรับเงินฟรีๆนะครับทุกๆ หกสิบ นาทีนะครับก็เป็นการ รับเหรียญในส่วนของ bch หรือ Bitcoin Cash นั่นเองนะครับและนี่ก็คือเป็นบิลที่ผมได้รับการฝากเหรียญเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม เวลา เก้าโมงสิบสอง นาทีนะครับซึ่งผมได้รับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์หกเจ็ดห้าสาม bch นะครับเข้ากระเป๋าของ Bitkub นะครับก็เป็นแอปอะไรเนาะแล้วก็มีวิธีการทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาในส่วนของเหรียญหรือสอนหาเงินฟรีๆนะครับเข้าบัญชีของ Bitkub นะครับนี่ทุกคนเนาะหรือจะเข้าบัญชีของ Binance ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือคุณจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้เหมือนกันนะครับในการที่จะรับเหรียญของ bch หรือ Bitcoin Cash นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมนะก็ได้รับการฝากเหรียญเข้ามานะครับก็อันที่จริงคือฝากเข้าในกระเป๋าจริงๆเวลาเก้าเวลา เจ็ดโมงห้าสิบ นาทีเนาะแต่ว่าอีเมลเข้ามานั้นเวลานะครับเก้าโมงกว่าทุกคนเนาะในส่วนของอีเมลนั้นเข้ามาเวลา เก้าโมงสิบสอง นาทีนะครับแต่เหรียญเข้ามาจริงๆแล้วในส่วนของ Bitkub อยู่ที่ เจ็ดโมงห้าสิบ นาทีนะครับเหรียญนี้นะผมได้รับการฝากทุกๆสัปดาห์นะครับถ้าหากว่ายอดมันถึงมันก็จะฝากทุกๆสัปดาห์ถามว่ามันไม่ถึงก็อาจจะเป็นสองสัปดาห์ทีละครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้คือเป็นเหรียญทั้งหมดที่ผมได้รับมานะจากแอปนี้เป็นแอปเดียวเองทุกคนเนาะหรือตอนนี้นะครับมีอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหกเก้า bch แล้วนะครับทั้งหมดนะเป็นการรับฟรีๆนะครับไม่ได้ลงทุนสักนิดเลยทุกคนเนาะเป็นการรับเหรียญฟรีๆทุกๆหกสิบวินาทีเอ้ยไม่ใช่ดิทุกๆหกสิบนาทีนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจในการหาเหรียญฟรีๆแบบนี้ได้เงินจริงแบบนี้เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการสร้างรายได้กันเลยนะครับและนี่นะครับก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Free Bitcoin Cash หรือตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นในส่วนของ Bitcoin Cash Giveaway นั่นเองนะครับผมนะซึ่งแอปนี้เขาแจกในส่วนของเหรียญที่มีชื่อว่า bch เป็นเหรียญเดียวเองนะครับตัวนี้เนาะไม่สามารถที่จะแปลงเป็นเหรียญของ Bitkub ได้ไม่ใช่ดิไม่สามารถที่จะแปลงเป็นเหรียญของ Bitcoin ได้ภายในแอปนี้แต่เราเมื่อเขาฝากหรือ ถอนเมื่อเราถอนนะเข้าบัญชีของ Bitkub แล้วเราจะไปขายแล้วก็ไปซื้อเหรียญ Bitcoin ก็ได้ตรงนี้นะครับแต่ในส่วนของแอปนี้เขาแจกเพียงแค่เหรียญของ bch เท่านั้นเองนะครับและนี่คือเป็นการแจ้งเตือนเอาไว้ว่าเพจเอา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์หกเจ็ดห้าสาม bch on ยี่สิบเอ็ด นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม to กระเป๋านี้นั่นเองนะคือกระเป๋าที่ผมได้ตั้งค่าไว้ว่าตั้งค่าไว้ว่าถ้าหากว่า สามารถที่จะถึงยอดขั้นต่ำแล้วให้ระบบนะทำการโอนเหรียญอัตโนมัติเข้าบัญชีของ Bitkub นั่นเองนะครับก็ที่ผมบอกว่าแอปนี้นะครับอ่าเป็นแอปหาเงินฟรีกดรับเงินฟรีทุกๆหกสิบนาทีนั้นก็คือเป็นในส่วนของเมนูอันนี้เองแล้วก็เมนูของ Bitcoin Claim Available อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันสามารถที่จะรับเงินได้อย่างไรนะกดตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะที่จริงคือคุณผู้ชมต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description หรือถ้าทันผมก็จะแปะไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะไปกดแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยเนาะสามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android นะครับผมนะแล้วก็อันนี้เราก็อยู่ในส่วนของหน้าเกมทุกคนเนาะหน้าเกมก็คือเกมของการ Spin Prize นั่นเองนะ Spin Prize ตอนนี้ผมมีอยู่ที่สองอันนะครับซึ่งเราก็กด Spin เลยนะเรากด Spin ปั๊บมันก็จะสุ่มอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างดูก่อนหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะมาอธิบายกันนะครับ อ่าครั้งนี้นะครับเรามาสุ่มอ่าผมสุ่มแล้วได้รับเป็นเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามคือเหรียญนั่นเองนะเหรียญ bch Satoshi นะก็คือเหรียญเหล่านี้แหละเนาะอ่าผมก็ได้รับมาเจ็ดสิบสามก็ถ้าถ้าถ้าเป็นเหรียญจริงคือ ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดสาม นั่นเองนะครับตรงนี้เนาะมันก็จะถูกไปสะสมตรงนี้ถ้าหากว่าผมกดตรงนี้แล้วก็กด yes ไปถ้าหากว่าเราอยากลุ้นต่อนะเพราะว่าเรามีอีก spin หนึ่งนะอยากลุ้นต่อนะก็คือถ้าเราลุ้นต่อถ้ามันวิ่งไปแล้วก็มันหยุดที่ตัว B ตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้หรือตัวนี้นะครับมันก็จะเด้งไปในส่วนของอารางวัลข้างบนต่อนะซึ่งรางวัลข้างบนนะถ้าหากว่าตกที่ห้าร้อยก็ได้ห้าร้อยซาโตชิถ้าตกที่ตัว B สีทองแสดงว่าเราได้รับแจ็คพอตก็คือแจ็คพอตข้างบนนี้นะครับแจ็คพอตข้างบนนี้ก็จะมีตั้งแต่เก้าร้อยหกซาโตชิ สามพันห้าสิบสามซาโตชิ สามพันห้าสิบสามซาโตชิหรือ หนึ่งแสนซาโตชิเลยนะหรือ หนึ่งพันห้าสิบสาม ห้าสิบเอ็ดซาโตชินะ หนึ่งแสนนี้มันมีโอกาสน้อยแต่มีคนเคยได้รับนะครับตรงนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปเลยกด Spin Prize ได้เลยนะครับ เมื่อเรากดไปเลยนะครับมันก็จะทำการสุ่มต่ออ่ะผมได้รับอยู่ที่สามสิบนะ ฉะนั้นก็เราสามารถกดรับได้เลยเพราะว่าตอนนี้เราไม่มี spin แล้วแต่หากว่าเราอยากลุ้นต่อนะแต่ spin ไม่มีวิธีการหา spin ก็คือให้เรากด more spin ตรงนี้แล้วก็รับชมวิดีโอหนึ่งวิดีโอความยาวของวิดีโอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับชมต่อนะครับเพื่อที่ว่าจะเพิ่ม spin แล้วก็มาลุ้นให้กับท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ก็ได้ทำการรับชมวิดีโอไปแล้วหนึ่งวิดีโอด้วยกันก็ปรากฏว่าน่าได้รับมาอยู่ที่สาม spin ด้วยกันนะทีนี้เราก็จะกด spin prize นะครับอ่ากดมาอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะตกที่เท่าไหร่นะครับ อ่าได้มาสี่สิบห้าทุกคนนะอ่าเดี๋ยวผมจะลุ้นต่อไปนะครับ ของสัปดาห์ก่อนนะที่ผมทำคลิปอ่ามันได้รับโบนัสที่เป็นข้างบนนี้ทุกคนเนาะ อันนี้ล่ะได้มาอยู่ที่ สามหนึ่งห้า นะครับอ่าเดี๋ยวเรากด spin ต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลุ้นนับให้ได้ข้างบนนี้ไม่รู้จะแตกหรือเปล่าในส่วนของคลิปนี้นะครับอ่าปรากฏว่ายังไม่แตกเนาะแล้วก็ถ้าว่าเราอยากที่จะเพิ่ม spin ต่อก็รับชมวิดีโอต่อนะ เดี๋ยวผมขอรับชมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตรงนี้เนาะก็หลังจากที่ไปเพิ่ม spin ด้วยการรับชมวิดีโอก็ได้มาอีก สาม spin ด้วยกันนะครับ ก็อ่ะเรามาลุ้นกันต่อทุกคนนะครับ ในส่วนของ สาม spin สุดท้ายเนาะที่จริงไม่ใช่สุดท้ายแล้วคือเราก็สามารถเพิ่มอีกนะ แต่ว่าแต่เดี๋ยวผมก็น่าจะไม่เพิ่มแล้วล่ะทุกคนเนาะ อ่านี่ก็ได้มา เก้าสิบสอง ทุกคนนะอ่าสุดท้ายแล้วในส่วนของรอบนี้นะครับ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ เราจะกด more spin ต่อก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ผมขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ได้มาอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า ที่มันเยอะที่สุดนะครับ ถ้าเรากดที่ สามสิบ เราก็กด yes ไปเราก็จะได้แค่ สามสิบ ซาโตชินะครับ แต่ถ้าเรากด สามร้อยสิบห้า เราก็จะได้ สามร้อยสิบห้า ซาโตชิ แน่นอนก็คือ สามร้อยสิบห้า จะเยอะกว่าอันอื่นนะ เราก็กด yes ไปนะครับ เหรียญก็จะถูกโอนไปที่ตรงนี้ทุกคน นี่เลยนะครับ สามร้อยสิบห้า เรากด continue ไปนะครับ อ่า ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเล่นมาเนาะ ก็จะได้แค่ สามถึงห้า แต่ถ้าว่าเพื่อนๆนะครับ เล่นนานแล้ว แล้วก็ได้ทำการโปรโมทแอปไปด้วยเนาะ เพื่อนๆก็จะได้นะจากค่าคอมมิชชั่นของการโปรโมทนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งผมก็ได้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ซาโตชิด้วยกันนะ ผมนะรวมจากเมื่อกี้ ก็ตอนนี้นะครับ ผมกดอะไรเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะ ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่า Nestle Claim in ห้าสิบสี่ นาทีนะ อันนี้แหละที่ผมบอกว่ากดรับเงินฟรีๆทุกๆ หกสิบ วินาทีทุกคนนะนี่ เราก็ต่อไม่ใช่ หกสิบ วินาที หกสิบ นาทีนะ เราก็ต้องรออีกประมาณ ห้าสิบสาม นาที เราก็สามารถที่จะมากดรับอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะอ่าต่อมาก็คือ offer wall นะ อันนี้คือเป็นในสองงานที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ หกสิบ วินาทีแล้ว อันนี้คือเป็นงานเพิ่มเติมอย่างเช่นนะครับเราไปทำการโหลดแอปพลิเคชัน เราไปทำการทำ Profit Survey หรือ BitLab Survey ก็คือเป็นการทำแบบสำรวจนะครับ ตรงนี้เนาะ หรือถ้าเรานะครับอยาก ทำในส่วนของทุกๆ หกสิบวิ หกสิบ นาทีต่อก็คือไม่ใช่อันนี้คืออันนี้ทุกคนเนาะ คืออันนี้เรากดเข้าไปได้ตรงนี้นะครับอ่าอันนี้คือว่าเขาจะให้นะครับเหรียญนะเพียงแค่นี้ หนึ่งร้อยห้า เหรียญ เก้าสิบ เหรียญ แปดสิบเอ็ด เหรียญนะ ด้วยการรับชมวิดีโอหนึ่งวิดีโอ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราต้องกดรับชมวิดีโอก่อนนะครับอ่ากดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรารับชมวิดีโอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการกดรับรางวัลนะครับ กดไปเลยแล้วก็ระบบก็จะทำทำการสุ่มนะครับว่าจะตกที่ หนึ่งร้อยห้า หรือ เก้าสิบ หรือ แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันเลยทุกคนนะว่ามันจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ปรากฏว่าอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด แสดงว่าเราได้รับมาอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ซาโตชินะครับ ก็กดคำว่า continue นะครับ อ่าจากนั้นก็เราก็สามารถที่จะมาลุ้นต่อได้นะครับตรงนี้เนาะเพราะว่าเรานั้นสามารถจะลุ้นต่อจนกว่ามันจะขึ้นเวลาแบบนี้ข้างหลังเนาะถ้ามันขึ้นเวลาแบบนี้เราก็ต้องรอ หกสิบ นาที เราก็สามารถที่จะมากดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือ สอง ช่องทางที่เป็นวิธีการหาเงินหรือรับเงินฟรีๆจากการกดรับเงินฟรีทุกๆ หกสิบ นาทีนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของโหลดแอปเนาะทุกคนก็น่าจะไปทำได้ ซึ่งการโหลดแอปมันจะได้รับเหรียญเยอะกว่าตรงนี้เนาะก็คือ เมนู หกสิบวิหกสิบ นาทีนี้มันจะได้น้อยก็จริงนะ แต่ในส่วนของการทำก็คือมันง่ายมากเนาะส่วน Playtime การโหลดแอปแล้วก็ทำภารกิจมันก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อย แต่ว่ามันได้เหรียญเยอะกว่านั่นเองนะเช่นการทำแบบสำรวจพวกนี้มันจะได้เยอะกว่าทุกคนเนาะส่วนการถอนเงินล่ะก็มาที่ Control Panel เนาะ ตอนที่เราสมัครสมาชิกไว้ เราต้องผูกกับบัญชีอีเมล แล้วก็เขาจะให้เราใส่กระเป๋า wallet นะ ซึ่งตรงนั้นแหละนะ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะบอกนะว่า เรานั้นนะต้องไปตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ payment นี่ทุกคนนะ อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เราก็ตั้งค่าว่าระบบนะจะทำการโอนเหรียญอัตโนมัติ ก็ต่อเมื่อเราสะสมเหรียญตรงนี้ถึงเท่าไหร่นะ ของผมเมื่อก่อนมันจะมีแค่ ห้าพัน ก็คือน้อยสุดแล้วล่ะ ผมก็เลยเป็น ห้าพัน นี่ทุกคนเนาะ you have more than ห้าพัน satoshi we will send นะครับนี่ทุกคนเนาะ to wallet นี่ก็เลยเมื่อเหรียญของผมถึง ห้าพันนะระบบก็จะโอนมาอัตโนมัตินะครับ ซึ่งของผมนะตอนนี้ก็เกินแล้วแหละ ห้าพัน นะระบบก็เลยบอกว่า next payout คือการชำระขั้นต่อไปก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็สัปดาห์หน้านั่นแหละทุกคนเนาะก็จะได้รับเหรียญอีกนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือเป็น last payout คือการชำระเหรียญล่าสุด หรือการส่งเหรียญล่าสุดก็คืออันนี้เองนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์หกเจ็ดห้าสาม นะครับนี่ทุกคนนะมันก็ตรงกันเนาะส่วน payment history คือประวัติการโอนเหรียญนะครับนี่ทุกคนนะก็จะได้รับทุกๆสัปดาห์นะทุกๆเดือนเนาะเดือนกุมภาเดือน มกราเดือนธันวาแล้วก็เดือน พฤศจิกายนนะก็คือข้างล่างเนาะมันไม่แสดงให้เห็นตรงนี้นะครับผมนะก็เป็นแอปหนึ่งเป็นแอปที่ดีมากทุกคนนะเพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนได้จริงทุกคนเนาะแล้วก็ได้รับต่อเนื่องมานะครับตรงนี้เนาะก็ในส่วนของอในส่วนของแอปหาเงินฟรีแอปนี้นะครับผมนะผมก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจนะผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ